นี่เดี๋ยวมาดูเจ้าของร้านดูพีเตอร์นะดูพีเตอร์ นี่เป็นไง ชิลเลยชิลแบบชิลเลยนะคือตัวเองอะไปคุยแบบสารพัดสารเพนะแล้วก็ให้ลูกน้องมารีวิวนี่ดูนะคันนี้กูหันราคาอีกมาคันนี้เพิ่งรถเข้าใหม่ YZF R6 นะครับสวยๆเลยสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินเทาสวยๆมาเรามาดูชิ้นของแต่งชิ้นแรกก่อนนี่ชิลแต่งไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะใครเก่งๆเนี่ยบอกผมด้วยแล้วกันนะ มีนี่ด้วยการ์ดแฮนด์มานะนี่ มีกันล้มด้วยนะครับมี เขาเรียกอะไรนะ กันแข้ง
การแทง
กันแข้งท่อ SC นะครับมาสวยๆ SC Project ครับนี่มี Spoon ด้วยพร้อมยาง Pinarello Rosso 2นะครับหน้าหลังเลยพร้อมกับท้ายสั้นพับได้เป็นแม่เหล็กนะ คันนี้มันไม่ต้องชูโรงอะไรมากไงคันนี้คือ YZF R6 ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคือรถอะไรนี่ มีครอบถังแบบโหนกนะนี่มีคาร์บอนตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้ YSS นะครับตัวท็อปพร้อมขาจับมาเรียบร้อยนะครับนี่รถคันนี้ไม่พอแค่นี้นี่มี shifter ด้วย shifter ก็มีนะครับ <coughs> shifter ก็สวย shifter ศูนย์สวยๆเลย ตบมันขยี้ใจเลยบอกให้คันนี้สำหรับ YZF R6 นี่คือแบบ ปวดใจว่ะให้ลูกน้องมารีวิวแล้วตัวเองไปคุยแบบใจเย็นเฉิบเลยแบบสบายใจเฉิบเลยนะเว้ย ปวดใจแทบหายเลยนะมารีวิวต่อ ไม่ถึงไหนแล้ววะ
ฟังเสียงท่อ
อ๋อฟังเสียงท่อ เอาให้สะดุ้งกูบอกเลย โอ้ยเห็นถ้าเห็นเมื่อกี้มันจะมีไฟออกแป๊บแป๊บแป๊บ ยังไม่มองเดี๋ยวเจอกูรหัสราคาอีกราคาเงินสดนะคันนี้ฟังดีๆนะเขาขายกัน 300,000 ใช่ไหม เราขายเลย 279,000 บาทเนี่ยหักต่อหน้าเขาเลย 279,000 บาทเอาไปเลย แล้ว จัดไฟแนนซ์นะฟรีดาวด้วยผมบอกเลยในกรณีจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวมาเอาไปเลยคันนี้ฟรีดาวรายละเอียดทักแชทมาได้เลยนะครับหรือไม่ก็โทรเบอร์มาได้เลยนะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์เบอร์ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับ YZF R6 คันนี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ครบเครื่องนะครับแล้วเป็นรถที่ทุกคนตามหาแล้วมีFC หลายๆคนถามว่าพี่นิวสูงเท่าไหร่พี่นิวสูง165นะครับนี่ดูวิธีการคล่อม มันก็ถ้าเป็น R6 มันก็จะจิกๆหน่อย สูง165ไม่สูงกว่านี้แล้วนะครับผมแม่พูดแล้วขนลุกเฮ้ย ว่าไปนี่ประมาณนี้นี่วิธีการคล่อมก็ประมาณนี้คือผู้หญิงขับได้ถ้าขอแค่มีทักษะนิดนึงก็พอนะมีทักษะขับได้แน่นอนครับ รถพวกนี้ไม่น่ากลัวครับ ถ้าเราขับเป็นนะ ขับขี่ได้กับขี่เป็นต่างกันอยู่นะครับผมยังไงก็ฝากสำหรับคันนี้ไว้ด้วยนะครับ YZF R6 นะครับผมสีน้ำเงินคันนี้ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะครับผมก็ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้า bye.